โอ้ my god ไอ้นี่อะไรเนี่ย อ๋อ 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 เอาไว้เซดมู
Always in the mind, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind?
ตัดเข้าโฆษณาแป๊บนึง
Smokebux มีจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตัน อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการ ไอ ดี ไก่ตันราคาถูก แล้วก็มีรับกด game pass แล้วก็รับเติม Robux เลยนะฮะ เกมพาสเนี่ยก็รับกดทุก map เลยนะครับนะ เช่น King สังกะสีนะครับ เอ้ย King Legacy ดิ Blox Fruits All Star Tower Defense แล้วก็ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Smokebux นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ นี่แหละครับ คนเหงา ก็จะเป็นสภาพอย่างนี้แหละอ๋ออ๋ออ๋อลอยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อไปแล้วโอ้ยหนุ่ม เฮ้ยหนุ่ม เฮ้ยอ๋อโอ้หายไปแล้ว ไอ้หนุ่ม เอาไอ้หนุ่ม ไอ้ไอ้ what the fuck เรือ เรือกลับมาแต่คนหาย จี้เจิด อะไรโอ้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 เหงาจริงแหละ ว่าแต่ทำไงวะ เอ้ยว่าแต่บั๊กนี้ทำไงน่าสนใจไอ้บั๊กไอ้บั๊กนี้มันเท่ดีว่ะจะทำไงวะ อ๋อลอยไปแล้ว ออกไปแล้ว อ่าไปแล้ว บายบาย อ้าวตกลงไปแล้ว เฮ้ยบั๊กนี้ทำไงวะ เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยอย่างเท่ อ๋อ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  อ๋อหายไปแล้วอ๋อไปนู่นแล้ว โอ้หมุนติ้ว อะไรวะน่า
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล